ซ้ายตัวขวาตัว หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก มาที่ Termcodgame มีทั้งเกม Free Fire ROV Valorant Overwatch แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ skin แจ็คลิงและ Burger King ทางร้านก็มีขายนะครับ เติมประหยัดเติมถูกเติมเร็วนึกถึง Termcodgame ครับผม สวัสดีครับทุกคนเราไม่ได้เล่นกันนานมากนะครับ กับปืนนี้ bas-p หรือว่า MPX นั่นเองนะครับ ใน patch ใหม่เนี่ยมันได้ buff มาแบบโหดมากนะครับ เป็นปืนที่ยิง damage ดีเลยนะครับ ใกล้เคียงกับ MP7 ที่เป็น meta ในตอนนี้เลยนะครับ เป็นปืนที่รอมานานเหมือนกันที่มันจะเล่นได้สักทีนะครับ ปืนนี้บาเรลผมใส่เป็นตัว 12 Blue N นะครับ จูน recoil อย่างเดียวนะครับ อันนี้แล้วก็เลเซอร์เล็งเร็วครับผมตัวเดิมเลยแล้วก็จูน Sprint to Fire กับ ADS นะครับ rear grip ผมใส่เป็นตัว Blue N Fat Grip นะครับผมแล้วก็จูน Sprint to Fire ADS กระสุน 50 นะครับ แล้วก็ optic ผมใส่เป็น Slim Pro เหมือนเดิมนะครับ สาเหตุปืนนี้นะที่ผมเลือกใส่ optic นะครับ เพราะว่า iron sight มันมองง่ายก็จริงนะครับ แต่ถ้าเราเดินยิงเนี่ย ตูดมันบังเป้า iron sight ครับ ผมเลยเลือกเป็น optic แทนนะครับผม แต่ถ้าอันนี้ใครใช้จอยก็ประหยัดไป 1 ช่องนะครับ ไปเลือกใส่อย่างอื่นแทนได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อในเกมได้เลยนะครับ กลางวงล้อมเลยแล้วกัน โอ้โห ตรงนี้แม่งนัวไปว่ะเดี๋ยวก่อนนะ เอาโซนที่โดนตีน้อยไปก่อน ปึ๊บ ตื้อตื้อ ปึ๊บ ไอ้ยา มันจะมาทันวะ มันขึ้นสลิงมา รีบเซฟเสร็จ รอด น่าชิดมาซ้ายละ
Dropping into the A. Marked remaining operators from that squad.
แต่แดดแต้ว
Kill confirmed. We've located the rest of them.
อุ้ยอุ้ยไม่น่าเลย ไม่น่าทำงั้นเลย ไม่น่าทำงั้นเลย วัดหัวครับ
Back on station. Good work. Enemy. Your attack map to hunt down the rest of them.
เสียงไข่วางบนเฮีย ตามผมไม่มีสมาธิยิงตัวนี้เลย
Dropping into the area. Watch the skies. Target down.
ตื้อตื้อ
Hostile UAV overhead.
กูไม่ work ไม่ work
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Gas is closing in.
ตื้อดื้อตื้อ
Enemy dropping into the AO.
เล่นคนเดียวมันเหนื่อยครับ ต้องหมุนเยอะๆแล้วผมไปกดปุ่ม toggle เป้าออกไว้
Your team has entered the safe zone.
ทำไมผมรู้สึกว่าคนมาเล่นมัดกันจังวะ
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
โอ้ยกว่าจะฆ่าได้แต่ละตัว อ่ะ ของครบ กลับใหม่
Hostiles dropping into the area. Watch the skies.
เฮ้ย hit mark ไปไหนวะ โดนเกมอ
Time to fire. Target down.
ดัก ตบว่ะตัวนี้ดักตบ
Marking the rest of them. Use your tac map to hunt down the rest of them.
ฉันยังไม่ตาย ฉันยัง
Operators from that squad.
อ้าวจนได้ เจอใครก็ไม่รู้ ฉันกลับมาแล้ว ยับ โอ้โห ตรงนี้ frame rate ฮวบ
Hostiles dropping into the area. Watch the skies.
บนหัวเพื่อน คือได้ยินเสียงลูกซองไฟแล้วคือหมดห่วง โว้ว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 โหแคมป์ตึก3คน
We'll redeploy you faster to
จิตใจทำด้วยอะไร นี้น่าจะมีคน ปึ๊บ
Hostile UAV in the area.
บนมี ไอ้
Mark.
Remaining operators from that squad. Hunt them down. Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
เออกอหมดพอดี
Enemy soldier.
ข้างในอย่าเพิ่งยิงเรา โว้วโว้วโว้วผู้ยิงทะลุ โอ้โหสไนจนได้ เต็มกระหม่อม
Prices are back to normal.
เกาะไปไหนหมด
Primary objective complete. All targets eliminated. Gas is closing in.
เกาะไปไหนหมด sniper ยิงไม่เลิกเลยว่ะ
Be advised, you have teammates outside the safe zone.
ขวาเยอะ ไม่ work ว่ะ เวนี้ไม่ work ว่ะ ยิง snipe เหรอ เซลละมันเซลละ โดนแล้วแน่ซ้ายตัวขวาตัว
No more second chances. You made the top 25.
เฮ้ยข้างในมา
Nicely done. Supplies are out of stock. Advise you load up now.
ตุ้ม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  Reloading reloading เนียนเลยนะ
Hostiles dropping into the area. Watch the skies.
Your team is in the safe zone.
มี advance ติดตัวมันดีจริง
Hostile airstrike incoming.
โอ้แล้วมันเข้าไปในนั้นนี้
Hostile UAV overhead. Hostiles called in an airstrike.
เอ้าเพื่อนเราไปกินแอร์ไต อุ้ยมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วทุกคน
Enemy UAV overhead. Hostile UAV in the sector. Hostile UAV active.
ป่านหนึ่ง
Hostile UAV. Hostile UAV active.
ดึงมันไปฝั่งนู้นครับ ลงน้ำคือรอด เราเล่นกับมันไม่ได้ครับติดกันเกินในแก๊งนี้
Enemy dropping into the
Fuck this shit up, bro.
You've made it to the top 10.
มาไงวะเนี่ยอ้า อ้า แล้วตีท้ายแล้วเหรอ เฮ้ยพี่ตีทำไมมันดูโดนลุม
Less than 10 were still standing. We'll settle the score.
ทำไมมันดูโดนลุมจังวะ นะ ทำไมมันดูฟรีจังวะ What the fuck ที่เหลือมันทำอะไรกันวะเนี่ย